แซ่บ พลาซ่า สนับสนุนโดย แชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิล เมจิบัลแกเรียเซตโยเกิร์ต and fruit
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราแซ่บพาซ่า
แซ่บพาซ่า
ศูนย์รวมความสุข
สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกวัน วันนี้แจกกันเหมือนเดิมเลยค่ะหม้ออบลมร้อนโอ้โหอยากได้มากๆเลยค่ะแต่วันนี้เดี๋ยวบอกก่อนบุชนะคะเขาจะพาเราไปญี่ปุ่นคือจริงๆแล้ว
ใช่แล้ว ครับ
อืม
ยังอยู่ญี่ปุ่น
อา
อื
ยังไม่กลับมานะจะพาไปไหนเดี๋ยวได้ดูกันแน่นอนช่วงหน้าค่ะ
ม ยังไม่กลับ ครับ แล้วยังไงล่ะคุณแพมช่วงนี้เห็นบอกมีโปรดีไม่ใช่เหรอ
มีโปรไหม
ใช่โปรโมชั่นดีมากก็คือจะเป็นโปรของเซรั่มนวัตกรรม NAD ค่ะที่ตอนนี้เริ่มคุ้น
อืม
อืม
หูแล้ว
ถูกต้องโปรดีขนาดไหน
อา
3 ขวด 2,990 บาทคุณผู้ชม
โอ
ลง้ทะเบียนให้ทันนะครับ
นี่ส่วนวันนี้ค่ะอยากจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวจังหวัดนครปฐมค่ะเพราะว่าจะบอกว่าจังหวัดนี้นะเขามีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะ
อืม
อา
ใช่
คาเฟ่เนี่ยน่าไปมาก
ใช่เลย
เพียบ
และที่สำคัญค่ะของดีเขาก็อีกเยอะมากจะมีอะไรบ้างไปแซ่บกันเลยค่ะ
ไทยแซ่บ
หากใครกำลังมองหาสถานที่เที่ยวในจังหวัดนครปฐมขอแนะนำแหล่งท่องเที่ยวชุมชน ที่นักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสกับวิถีชีวิต ขนบธรรมเนียมประเพณี ลิ้มลองอาหารที่หาทานยาก รวมไปถึงอุดหนุนสินค้า ของฝากงานฝีมือ อย่างชุมชนตลาดเก่ากกพระยา ชุมชนจีนโบราณเก่าแก่ สัมผัสกับบรรยากาศเก่าริมน้ำ ชมวิวทิวทัศน์ของชุมชน ลิ้มรสอาหารพื้นถิ่นแบบโบราณ อุดหนุนผลิตภัณฑ์ชุมชน ทั้งของกินและของใช้มากมาย วันนี้ยกของดีของขึ้นชื่อของจังหวัดนครปฐมมาให้คุณผู้ชมเลือกช็อปในรายการแล้วค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับคุณชยชัยแสงอินท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับท่านรองครับ
ครับสวัสดีครับ
ะ
สวัสดีคุณป๊อปปี้คุณน้ำฝนครับ
สวัสดีครับ ท่านรอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมครับ
ถามก่อนเลย อยากทราบว่านึกถึงนครปฐมนึกถึงอะไรครับท่านรอง
ครับ ถ้านึกถึงนครปฐมก็ขอนำเรียนคำขวัญประจำจังหวัดนครปฐมนะครับ
ได้เลยครับ
คำขวัญมีอยู่ว่าส้มโอหวานข้าวสารขาว ลูกสาวงามข้าวหลามหวานมัน สนามจันทร์งามล้น พุทธมณฑลคู่ธานี พระปฐมเจดีย์เสียบฟ้า สวยงามตาแม่น้ำท่าจีน
อ
นะครับ
โอ้โฮ
ื
ครบเลยทีเดียว
มแต่ต้องเริ่มกันก่อนที่อันแรกเลยที่ท่านรองพูดถึงคือส้มโอของดีของนค่
ใช
ครับ
รปฐมเป็นยังไงคะวันนี้ที่เอามา
ครับซึ่งวันนี้ก็นำของดีของนครปฐมมาหลากหลายรายการ
ครับ
ค่ะ
นะครับก็ขออนุญาตเริ่มต้นด้วยส้มโอนครปฐมส้มโอมณฑลนครชัยศรีนะครับซึ่ง
ผม นี่
อืม
ท่านผู้ชมคงรับทราบรู้จักกันดีนะครับวันนี้
ค่ะ
เออ
เรามี2สายพันธุ์นะครับก็คือพันธุ์ขาวน้ำผึ้งกับพันธุ์ทองดีวันนี้ขออนุญาตนำพันธุ์ขาวน้ำผึ้งมาให้
ค่ะ
อา
ทางท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ
เขาเป็นยังไง
รสชาติจะเป็นยังไงครับ
รสชาติก็จะออกแนวหวานกรอบอมเปรี้ยวนิดๆนะอร่อย
อ
อืม
ครับ
านี่เวลาขับผ่านนครชัยศรีจะต้องซื้อตลอด
ถูกต้องแล้วมาแบบให้
ครับ
ของดี
ถือง่ายๆด้วยเดี๋ยวนี้นะซื้อ
ครับ
อืม
ฝากง่ายๆเลย
ครับผม
ถัดมาเป็นฝรั่งบ้างครับท่านรอง
ครับ ครับฝรั่งนี่เป็นฝรั่งสามพรานนะครับต้องขอนำเรียนนิดนึงครับว่าที่สามพรานเนี่ยเรามีคุณภาพดินและน้ำที่ดีเพราะฉะนั้นผลไม้ที่สามพรานจะมีรสชาติที่ดีมาก
อืม
อ
นะครับ
อืม
ส้มืโอเมื่อสักครู่นี้ก็ปลูกที่สามพรานนะครับ
ม ค่ะ
อ๋อ
ฝรั่งนี่ก็มาจากสามพรานนะครับรวมถึงพื้นที่ใกล้เคียงนะครับวันนี้เป็น
ทำไมด้านในเขาถึงเป็นสีชมพูได้ล่ะครับ
ครับอันนี้เป็นสายพันธุ์กิมจูครับที่สามพรานเรามี
อ๋อ
อ๋อ
หลายสายพันธุ์นะแต่ว่าที่พันธุ์กิมจูเนี่ยจะปลูกกันเยอะแล้วก็รสชาติดีนะครับกรอบหวานรสชาติอร่อยครับ
ค่ะ อืม นี
เนื้อข้าง
่
อืม
ในจะสีชมพูนะครับ
เนาะ
นี่เหมือนที่เห็นแบบนี้เลย
สี น่า
ครับ
นะครับ
กินด้วยอืม
ครับ
รวมถึงมะพร้าว
ครับ
ขึ้นชื่ออยู่แล้ว
มะพร้าวนี่ก็เช่นกันนะครับมะพร้าวน้ำหอมสามพราน
ยังไงครับ
อ
นะครับซึ่ง
อืม
ืม
ก็ต้องนำเรียนว่าเป็นมะพร้าวสายพันธุ์ชั้นดีนะครับมีมากว่า100
ครับ
กว่าปีนะครับก็เนื้อจะขาวอร่อยนะครับน้ำมะพร้าวก็จะหอมหวานนะครับ
เออ หอม
อืม
ก็
หวาน
สายพันธุ์มะพร้าวสามพรานนี้ก็จะแพร่หลายไปทั่วประเทศนะครับ
ค่ะ
นี่มะพร้าวน้ำหอมขึ้นชื่ออยู่แล้ว
ครับ ครับ
มาจากสามพรานนี่เอง
ใช
ครับผมใกล้ๆครับ
นี่่
รวมถึงด้านหน้าบ้างเนื้ออื้อฮือนี่มันยังไงครับนี่
ครับ นครปฐมเองเนี่ยไม่ใช่แค่ผลไม้ที่อร่อยนะครับปัจจุบัน
ครับ
ค่ะ
เรามีเนื้อโคขุนกำแพงแสนนะครับซึ่งทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนเนี่ยก็ช่วยพัฒนาสายพันธุ์นะครับ
เออ
เรามีสโลแกนของเนื้อขุนกำแพงแสนว่าเนื้อนุ่มนะครับจากโคหนุ่มไขมันน้อย
โอ้โ
โอ้โฮ
นะครับ
ฮแค่ฟังก็อยากจะกินแล้ว
ครับ ครับครับที่บอกว่าไขมันน้อยเนี่ยก็เนื่องจากเราคำนึงถึงสุขภาพนะครับ
เออ
ค่ะ
ครับ
โคขุนกำแพงแสนเนี่ยเราจะเลี้ยงด้วยธัญพืชนะครับ
อื
อา
ไม่ใช่สารเคมีนะครับ
ม
อ๋อ
ก็จะมีเนื้อที่นุ่มโดยปราศจากไขมัน
ค่ะ อ
อื
นะครับ ก็วันนี้เรา
า
ม
ก็นำเนื้อโคขุนกำแพงแสนหลากหลายรูปแบบนะครับมาให้ท่านผู้ชมได้
นี่
มีหลายส่วน
ชมด้วยครับ
เนาะ
ครับ
หลายส่วนหลายไซส์แล้วก็มีแบบแปรรูปเป็นไส้กรอกก็มีด้วยเช่น
ครับ ครับ
ค่ะ
เดียวกัน
ใช่ครับ
แต่ที่เห็นสวยๆอยู่ตรงนี้ไม่พูดถึงไม่ได้คือผ้า
อืม
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะท่านรองคะอันนี้
ครับ ครับ เราก็มีนะครับรัฐบาลนะครับก็สนับสนุนให้พี่น้องประชาชนนะครับได้อนุรักษ์การทอผ้านะครับแล้วก็สนับสนุนให้รณรงค์ให้ช่วยกันสวมใส่ผ้าไทยนะครับซึ่ง
อืม ครับ
อืม
นครปฐมเองเนี่ยเราก็มี ผ้าฝ้ายทอมือนะครับ
ค่ะ
อืม
มีวันนี้นำมา2รูปแบบครับ
ลาย
ครับ
ก็คือผ้ามัดหมี่นะครับ
อา
ค่ะ
กับผ้าขิดนะครับ
ผ้าขิดใช่ไหมครับ
ส่วนลายเนี่ยเป็นลายอัตลักษณ์ของจังหวัดนครปฐมนะครับ
อืม
ชื่อลายนะครับ ปุรณคตาศรีทวารวดี
อื้อ
โอ้โฮ
นะครับ
ฮือ
ชื่อเพราะ
ชื่อจะเพราะนะครับแล้วก็อาจจะจำยากนิดหนึ่งนะครับความหมายก็คือว่านครปฐมนะครับเป็นดินแดงแห่งอารยธรรมทวารวดีนะครับ
อ
ครับ
ที่อุดมสมบูรณ์นะครับ
ืม ค่ะ
โอ้โฮ
ก็ลายเนี่ยก็จะเป็นลาย
ลายเดียวที่ท่านใส่เลย
ที่สรุปจะเป็นลายหม้อน้ำนะครับซึ่งเป็นลาย
นี่
อืม
ที่ปรากฏนะครับใน โบราณวัตถุนะครับสถานที่ค้นพบที่นครปฐมนะครับเป็นลวดลายของทวารวดี
ครับ นี่
ค่ะแล้ว
นะครับแปลว่าความอุดมสมบูรณ์
นี่แล้วก็มีแบบจกที่สวยงามที่เห็นอยู่ตอนนี้
นะครับ ครับ
สวยจริง
รวมถึงข้างๆกับผ้าก็คือกล้วยไม้
อืม
ครับ
อันนี้ก็อีกหนึ่งของดีของนครปฐมเหมือนกัน
ครับใช่ครับถ้านึกถึงกล้วยไม้ก็นครปฐมเป็นจังหวัดที่มีการปลูกและส่งออกกล้วยไม้อันดับหนึ่งของประเทศไทยเลย
อ
อ๋
นะครับนอื
ม
อ
กจากกล้วยไม้สดนะครับหลากหลายสายพันธุ์นะครับคุณภาพดีแล้วเนี่ยปัจจุบันก็ได้มีการนะครับนำไปนะครับพัฒนา
อืม
ค่ะ
สินค้านะครับทั้งในเรื่องของการอบแห้งนะครับการทำเป็นเครื่องประดับนะ
อา
ครับ
ครับเครื่องตกแต่งบ้านนะครับ
ค่ะ
รวมถึงนะครับปัจจุบันมีชากล้วยไม้
อ๋อ
นี
ชากล้วยไม้
่
นะครับชากล้วยไม้นะครับก็ทำมาจากกล้วยไม้นะครับ
โอ้ นี่
รสชาติก็หอมหวานนะครับ
นี่
นอกจากนั้นก็ยังมีนะครับเซรั่มกล้วยไม้
นี่โอ้โ
อืม
นะครับเป็นกล้วยไม้
ฮ
ดำนะครับกล้วยไม้สีดำนะครับ
ค่ะ
นี
นี่ของดีเยอะมากถ้าคุณผู้ชมสนใจสามารถติดต่อได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้เลยแต่
่
ใช่ครับ
อืม
แน่นอนว่านครปฐมอยู่ใกล้กรุงเทพนิดเดียวให้ท่านรองฝากเชิญชวนคุณผู้ชมไปเที่ยว
ครับ
ครับ
กันค่ะ
ครับก็ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ชมทุกท่านนะครับไปเที่ยวที่นครปฐมนะครับจังหวัดใกล้ๆกรุงเทพนะครับขับรถไม่ถึงชั่วโมงนะครับสามารถ
อืม
เดินทางไปกลับได้ภายในวันเดียวนะครับ
นี
นอกจากเรื่องอาหารนะครับซึ่งมีรสชาติดีแล้วนะครับปัจจุบัน
่ สายมูล่ะท่านสายมูอะ
ครับสายมูนะครับ
สายมูยังไงท่าน โอ้โฮ ต้องไปเลยไหม?
<laughs> สายมูตอนนี้เรามีนะฮะวัดที่เป็นที่นิยมของพุทธศาสนิกชนจำนวนมากนะครับที่จะไปขอพรในเรื่องทั้งเรื่องความรัก
ครับ
ค่ะ
อืม
หน้าที่การงานนะครับทางเศรษฐกิจด้วยนะครับเรามีวัดจำนวนมากนอกจากพระปฐมเจดีย์ซึ่งทุกท่านรู้จักดีอยู่แล้วครับ
ครับผม นี่
ไปเที่ยวนครปฐมกันวันนี้ขอบพระคุณท่านรอง
ขอบคุณมากครับท่าน
ครับขอบคุณ
มากเลยค่
รองคร
ครับขอบคุ
ะ
ับขอบคุณครับ
ณครับ
ส่วนช่วงหน้าครับพี่บุ๊ชจะพาเราไปเที่ยวญี่ปุ่นฮะ ซึ่งบอกเลยว่าดีมากๆ แต่ช่วงนี้ครับท่านรองทราบไหม ความแก่เป็นโรค
ครับ
โอ้
โอ้โห นี่น่าตกใจมาก เพราะ WHO นะครับกำหนดแล้วว่าความแก่เป็นโรค แต่ไม่ต้องห่วงฮะ
อืม
เพราะว่าเรามีผู้เชี่ยวชาญมาแนะนำและจัดการกับความแก่ครับ เป็นยังไงไปฟังเลย
แซ่บ พลาซ่า แซ่บ พลาซ่า
โอ้โห ราคาคุ้มมากครับ รีบกดรับสิทธิ์ให้ทันนะครับ
อืม
คุ้มมากจริงๆค่ะ
ค่ะ
ส่วนวันนี้ค่ะบุชอยู่ญี่ปุ่นจะพาเราไปเมืองไหนไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ช่วง แซ่บ from Japan กับบุชเลอชาน สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับผมอยู่ที่เมืองริมทะเลของประเทศญี่ปุ่นที่ชื่อว่าคามาคุระตามผมมาครับไปเที่ยวกัน ตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนโคมาชิโดริเป็นถนนที่ติดกับสถานีรถไฟขายของฝากแล้วก็ขายขนมอร่อยๆใครจะมาเดินที่นี่นะครับผมบอกเลยจะต้องเตรียมเงินมานะครับเพราะว่าเงินละลายแน่นอน ไม่ใช่อากาศร้อนนะช็อปเพลินครับ ที่นี่จะมีของ handmade น่ารักน่ารักจากศิลปินญี่ปุ่นเยอะมากครับผมรับรองใครชอบของอะไรแนวนี้นะต้องมีกรี๊ดนะครับ จากนั้นนะครับผมใช้ทฤษฎี ญี่ปุ่นมุงครับผมไม่ใช่แค่ไทยมุงนะญี่ปุ่นก็มุงได้เขามาต่อคิวซื้อขนมปังไส้แกงกะหรี่ครับด้านในเป็นแกงกะหรี่เยิ้มๆด้านนอกกรอบไม่อมน้ำมันอร่อยมากและคามาคุระเป็นเมืองริมทะเลนะครับต้องกินซีฟู้ดสักหน่อยเดี๋ยวขอจัดเป็นตัวปลาหมึกย่างละกันครับผมสนนราคาที่600เยนหรือตัวละ100กว่าบาทนะครับผมปลาหมึกเขาย่างมาดีไม่เหนียวซอสมีความหวานเค็มครับและจากนั้นนะครับผมจะพาทุกคนไปคาเฟ่ร้านดังนะครับนั่งแท็กซี่ต่อมาประมาณ3กิโลได้ร้านนี้นะครับต้องจองนะฮะแต่ผมโชคดีไม่ได้จองแต่ก็ได้วิวนี้ครับท่านผู้ชมจะมีรถไฟเนี่ยผ่านมาตอนที่เรากำลังนั่งกินข้าวโอ้โหผมเห็นแล้วประทับจิตมากแต่ต้องสั่งอาหารแล้วครับจะได้มีอาหารมาวางแล้วก็มีรถไฟผ่านแบบนี้เนาะร้านชื่อว่าโยริโดโคโรคาเฟ่นะครับโอ้โหทุกคนเมนูของวันนี้นะครับก็คือปลาย่างซุปมิโซะแล้วก็ข้าวแบบง่ายๆเลยครับแต่ปลานะย่างมาดีมากพอรถไฟมานะครับเหมือนซีนในหนังภาพยนตร์เลยครับและทุก15นาทีจะมีรถไฟวิ่งผ่านแบบนี้ครับเป็นขบวนสั้นๆน่ารักมากเลยคิคุอาโนเนะครับคุณผู้ชมและนี่เลยครับก็คือ1วันของผมที่เมืองคามาคุระมาตามรอยกันได้นะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนและไปรอลุ้นกันครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดีของวันนี้
ต้องไปตามรอยบ้างแล้วจะได้แบบประทับจิตเหมือนที่พี่บุชเขาพูด
จริง
สุดยอด
เนาะ
นะมา
เอออ่ะเปิดให้
โม่ยได้มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้ผู้โชคดีนะครับ
จะเป็นใคร
นี่เลย
คุณจิตติมาค่ะ
นี่เลยค่ะ วิธีลุ้นรับของรางวัลนะคะ เหมือนเดิมเลย เพียงส่งชื่อมานะคะ
อืม
ก็ชื่ออยู่ในนี้
ใช่
จับได้ชื่อใครคนนั้นเป็นผู้โชคดี แต่ว่าอย่างที่เห็นนะคะ ตอนนี้ชื่อเรายังน้อยอยู่เลยคุณผู้ชม
อืม
ก็สามารถส่งมาใหม่ได้เลย นี่ขึ้นเดือนใหม่แล้ว
ถูกต้องเราเปลี่ยนสีเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย
เนาะ สีเขียวสวยงาม
สีเขียวเหนียวซับ
เออใช่ไหมมันเหนียวซับนะสีเขียวอ่ะ
นะฮะ ถูกต้องแต่ว่าในวันนี้ยังไงครับละคร
ละครเย็นค่ะ เจ้าสาวบ้านไร่แล้วก็ช่วงค่ำกับกลเกมรัก
นี่เอาล่ะขอแค่รับสายนะครับคุณจิติมานะ
ซึ่งตอนนี้ยังไม่รับนะคะ
เออเอาสิเอาสิ
เราเปลี่ยนของรางวัลเป็นหม้ออบลมร้อน
อันนี้หม้อใหญ่ๆ
เออ
หม้อใหญ่เห็นบุชบอกว่าสามารถเอาไก่ใส่ได้ทั้งตัวเลยตัวใหญ่ๆ
ใช่ เออ
คุณผู้ชมคะจะบอกว่าวันนี้หมดเวลาแล้วอ่ะ
เพราะหม้อใหญ่มาก
ไม่ทัน
ไม่ทัน
แหมน่าเสียดายแต่ไม่เป็นไรครับจบรายการเราไปอย่าลืมติดตามรายการข่าวสามสีนะครับ
ไม่ทันใช่ไหม
ค่ะวันนี้เราหมดเวลาแล้วค่ะวันนี้พวกเราแซ่บพาซ่า
แซ่บพาซ่า
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับ
ค่ะ
ะ
แซ่บ พลาซ่า